สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว กู่กาสิงห์นะครับหรือว่าปราสาทกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมตัวปราสาทเรามาทราบประวัติคร่าวๆของปราสาทกู่กาสิงห์กันนะครับคุณผู้ชมครับ ปราสาทกู่กาสิงห์ตั้งอยู่บริเวณวัดบูรพากู่กาสิงห์ลักษณะเป็นปราสาทสามหลังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกบนฐานศิลาแรงเดียวกัน ชื่อกู่กาสิงห์ประกอบด้วยคำว่ากู่ที่ชาวบ้านในภาคอีสานเรียกปราสาทในวัฒนธรรมเขมรโบราณส่วนคำว่ากาอาจหมายถึงอีกาซึ่งในอดีตบริเวณนี้มีอีกาอยู่เป็นจำนวนมากที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าตอนเย็นมักจะมีอีกาจำนวนมากพากันมานอนที่หนองน้ำเรียกว่าหนองกานอนส่วนคำว่าสิงห์อาจมาจากประติมากรรมรูปสิงห์สองตัวที่เคยอยู่หน้าประตูทางเข้าซึ่งประติมากรรมรูปกู่กาสิงห์ถูกขโมยไปในช่วงพ.ศ. 2503 แต่ชาวบ้านก็ยังเรียกปราสาทแห่งนี้ว่ากู่กาสิงห์สืบมาจนปัจจุบันนี้นะครับลักษณะทางประติมากรรมปราสาทกู่กาสิงห์ประกอบด้วยปราสาทสามหลังตั้งอยู่บนฐานศิลาแรงเดียวกันหันหน้าไปทางทิศตะวันออก บริเวณมุมทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเฉียงใต้มีอาคารรูปสามเหลี่ยมผืนผ้าหรือบรรณาลัยตั้งอยู่สองหลังตัวอาคารทั้งหมดล้อมรอบด้วยกำแพงมีโคปุระหรือซุ้มประตูทางเข้า4ด้านแต่ใช้ได้จริงเพียง2ด้านเท่านั้นนะครับคือด้านทิศตะวันออกและทางด้านทิศตะวันตก ด้านนอกกำแพงเคยมีคูน้ำรูปเกือกม้าล้อมรอบปราสาทหลังกลางมีขนาดใหญ่สุดผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมมีมุขขนาดใหญ่ยื่นออกมาทางด้านหน้าครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมก็คือ ความเป็นมาของปราสาทกู่กาสิงห์นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชม บริเวณของกู่กาสิงห์กันนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็น ซากปรักหักพังของ อิฐนะครับหรือว่าหินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับขออภัยนะครับถ้าเรียกผิดนะครับเขาเรียกว่า หินโบราณนั่นเองนะครับไม่ใช่อิฐนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ขออภัยที่พูดผิดครับ ตรงบริเวณนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเป็นสุสาน ก้อนหินขนาดใหญ่เลยนะครับที่มาจากตัวปราสาทกู่กาสิงห์นั่นเองนะครับซึ่งเอามาตั้งโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมก้อนหินกันก่อนนะครับตัวปราสาทจะอยู่ทางด้านโน้นเดี๋ยวค่อยไปชมกันนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ เป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นสุสานก้อนหิน โบราณหรือว่าปราสาทโบราณเลยนะครับ นี่คือกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้เป็นสุสานก้อนหินเลยนะครับเป็นหินโบราณนะครับ ที่ พังลงมาจาก ปราสาทกู่กาสิงห์นั่นเองครับโอ้โหเยอะมากครับนี่เต็มบริเวณวัดเลยครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือปราสาทกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวปราสาทจะอยู่ทางด้านโน้นนะครับแต่ผมจะพาทุกท่านชม บริเวณของสุสานก้อนหินก่อนนะครับ ผมมองไปทางด้านอาคารตรงโน้นนะครับเห็นมี เขาเก็บ วัตถุโบราณไว้นะครับหรือว่าซาก วัตถุโบราณต่างๆที่อยู่ในภายในบริเวณ ของกู่กาสิงห์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับในอาคารหลังนั้นนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแต่เขาให้เข้าไปชมไม่ได้นะครับใส่กุญแจไว้เดี๋ยวผมจะถ่าย จากภายนอกให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็น วัตถุโบราณต่างๆที่นำมาเก็บไว้ที่นี่นะครับน่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชมดู สวยงามมากๆครับเป็นวัตถุโบราณที่ ขุดได้จากบริเวณของปราสาทกู่กาสิงห์แห่งนี้นะครับสวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมดูครับ นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกท่านไปชมตัว ปราสาทกู่กาสิงห์นะครับไปกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาชมความงามของปราสาทกู่กาสิงห์กันนะครับทีนี้ หลังจากที่เราทราบประวัติคร่าวๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดิน ขึ้นไปชมเลยนะครับ โอ้โหสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โหสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือปราสาทกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็มีปราสาทหินโบราณ คล้ายๆกับจังหวัด Sisaket หรือว่าบุรีรัมย์หรือว่าสุรินทร์นะครับดูครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชม สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือปราสาทกู่กาสิงห์ครับ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัด ร้อยเอ็ดครับ คุณผู้ชมสวยงามมากๆครับ ตรงนี้สูงหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นไป ชมข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยงามแล้วก็ดูมีมนต์ขลังมากนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือกู่กาสิงห์ ปราสาทกู่กาสิงห์นะครับ มีแท่นหินนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ออกมาดูทางด้านนี้กันนะครับ โอ้โหยังถือว่า สมบูรณ์อยู่นะครับตัวปราสาทนี่น่าสนใจมากๆครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดิน มาชมบริเวณนี้ โอ้ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ ดูครับสวยงามจริงๆครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือปราสาทกู่กาสิงห์อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ